รัฐสภาสหรัฐลงมติในวันจันทร์ รับรองชัยชนะของโดนัลด์ทรัมป์ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นการปูทางไปสู่พิธีปฏิญาณตนรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ครับ และคุณทรงพจน์สุภาผลมีรายละเอียดของวันสำคัญหนึ่งของประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐจากห้องข่าว วี โอ เอ มานำเสนอครับ
ครับ ต้องบอกก่อนนะครับภายใต้ กฎหมายของสหรัฐรองประธานาธิบดีที่อยู่ในตำแหน่งเนี่ยจะเป็นประธานในการประชุมเพื่อนับคะแนนเสียงนะครับของคณะผู้เลือกตั้งหรือว่า Electoral College จากทั้ง ห้าสิบ รัฐนะครับซึ่งก็หมายความว่าในปีนี้ในครั้งนี้รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสจะต้องเป็นผู้รับรองชัยชนะของทรัมป์แล้วก็รับรองความพ่ายแพ้ของเธอเองด้วย ในการรับรองรับรองผลในครั้งนี้นะครับรองประธานาธิบดีแฮร์ริสกล่าวถึงหน้าที่ของตนว่าเป็นพันธกิจอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อรับรองว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันตินะครับ โดยในพิธีดังกล่าวในวันจันทร์แฮร์ริสได้ส่งผ่านเอกสารรับรองผลการเลือกตั้งในแต่ละรัฐให้แก่สมาชิกรัฐสภาสี่คนซึ่งทำหน้าที่อ่านผลเหล่านั้นนะครับโดยทรัมป์ได้รับชัยชนะด้วยคะแนนคณะผู้เลือกตั้งสามร้อยสิบสองต่อสองร้อยยี่สิบหก อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะครับโดยหลังกระบวนการรับรองผลเสร็จสิ้นแฮร์ริสกล่าวว่าวันนี้ประชาธิปไตยในอเมริกายังยืนหยัดต่อไป นอกจากแฮร์ริสแล้วนะครับมีรองประธานาธิบดีสหรัฐไม่กี่คนนะครับที่เคยนั่งเป็นประธานในพิธีนับคะแนนและรับรองความพ่ายแพ้ของตนเองซึ่งก็รวมถึงริชาร์ดนิกสันที่พ่ายแพ้ให้แก่จอห์นเอฟเคนเนดีเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และอัลกอร์ที่แพ้ให้กับจอร์จ ดับเบิลยู บุชในการเลือกตั้งที่ต้องให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดเมื่อปี สองพัน นะครับ คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในครั้งนั้นทรัมป์เป็นฝ่ายไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่ตนพ่ายแพ้ให้แก่โจไบเดนนะครับและก็นำไปสู่เหตุการณ์จลาจลที่อาคารรัฐสภาสหรัฐในวันที่ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อบรรดาผู้สนับสนุนทรัมป์ราว สองพัน คนพากันบุกรุกรัฐสภาเพื่อขัดขวางกระบวนการรับรองชัยชนะของไบเดนทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากนะครับและสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่ออาคารสำคัญแห่งนี้ในครั้งนั้นทรัมป์ต้องการให้รองประธานาธิบดีของตนก็คือไมค์เพนซ์ ปฏิเสธการนับคะแนนจากบางรัฐที่เป็นรัฐสมรภูมิซึ่งทรัมป์กล่าวหาอย่างผิดๆว่ามีการทุจริตเลือกตั้งและโกงผลการนับคะแนนแต่เพนซ์ไม่ยอมทำตามที่ทรัมป์ร้องขอนะครับต่อมาทรัมป์กล่าวว่าไมค์เพนซ์ไร้ซึ่งความกล้าหาญในการทำตามสิ่งที่สมควรกระทำ หลังจากการจลาจลที่รัฐสภาสิ้นสุดลงเพนซ์กลับมาทำหน้าที่ประธานในการรับรองผลการเลือกตั้งอีกครั้งซึ่งเขากล่าวในอีกสองปีต่อมาว่าผมไม่มีสิทธิ์คว่ำผลการเลือกตั้งและกล่าวหาทรัมป์ว่าเป็นผู้ก่อการจลาจลในครั้งนั้นซึ่งคำพูดของทรัมป์ต่อบรรดาผู้สนับสนุนสร้างอันตรายต่อครอบครัวของเพนซ์และทุกคนที่อยู่ที่รัฐสภาในวันนั้น เพนซ์ยังบอกด้วยว่าผมรู้ว่าประวัติศาสตร์จะทำให้ทรัมป์ต้องชดใช้นะครับ เหตุการณ์ หก มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด ดูเหมือนจะย้อนกลับมามีบทบาทอีกครั้งในการดำรงตำแหน่งสมัยที่สองของทรัมป์เมื่อกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเปิดเผยว่าได้ตั้งข้อหาและดำเนินคดีกับผู้บุกรุกอาคารรัฐสภาสหรัฐเมื่อ สี่ ปีก่อน รวมแล้วเกือบ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับ ในจำนวนนี้หลายคนได้รับโทษจำคุกระยะสั้นไปแล้ว และก็มีอีกหลายคนที่ยังต้องถูกตัดสินความผิดจากกรณีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ และอาจต้องโทษจำคุกหลายปีด้วย ก่อนหน้านี้นะครับ ทรัมป์เรียกผู้สนับสนุนตนที่ก่อเหตุในวันนั้นว่าผู้รักชาติ และผู้ตกเป็นเชลยพร้อมกล่าวว่าหากตนกลับมาเป็นประธานาธิบดีจะอภัยโทษให้กับผู้ที่ถูกจับกุมและตัดสินว่ามีความผิดหลายคนตั้งแต่วันแรกที่เขารับตำแหน่งนะครับ อย่างไรก็ตามว่าที่ประธานาธิบดีผู้นี้ยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่ามีแผนอภัยโทษอภัยโทษถ้วนหน้าให้กับทุกคนที่ถูกตั้งข้อหาจากเหตุการณ์เมื่อสี่ปีก่อนหรือไม่หรือจะเลือกอภัยโทษให้กับบางคนขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์และข้อกล่าวหาของแต่ละคนเท่านั้น ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับกล่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่าเหตุการณ์จลาจลเมื่อวันที่ หก มกราคม ถือเป็นหนึ่งในวันที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา พร้อมยืนยันว่าเราจำเป็นต้องกลับสู่หลักการดั้งเดิม ก็คือการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันตินะครับไบเดนกล่าวด้วยว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำไว้เมื่อ สี่ ปีก่อน ซึ่งรวมถึงการยืนกรานไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่ทรัมป์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นั้น คือภัยคุกคามต่อประชาธิปไตยอย่างแท้จริง และหวังว่าอเมริกาจะก้าวผ่านจุดนั้นไปแล้วนะครับ